สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Channel วันนี้มาพบกับเพลงนะ Pleng pleng Chaosaun Channel โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ที่เพลงซื้อมาจากพี่ปลื้มนะจ๊ะ ลักษณารีสอนใจนะคะ ช่อง Channel ของพี่เขาเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันนะคะอ้อจะบอกว่าเพลงซื้อมาสามชิ้น อันนี้เป็นของแถมนะ ของแถมของแท้ด้วยแหละ <laughs> เริ่มจากของแถมแล้วกัน ก็เป็น jumbo bun นะ slow อันนี้เพลงเอาไม่แช่ตู้เย็นนะ ถึง slow แต่ปกติก็ slow แล้วแหละ มันหายเย็นละ แต่ก็ยัง slow อยู่นะ โอเคจ้า ต่อไปเลยนะ นี่ของแถมนะคะ จัมโบ้มากๆเลย เท่ามือเพลงเลย สองมือกำหมดนะคะ ชิ้นต่อไปเลย ชิ้นต่อไปจะเป็นป๊อปคอร์นคิตตี้นะ อันนี้ของน้องเขาที่สั่งนะคะ น้องเขาฝากซื้อโบสีแดง จริงๆก็เป็นโบสีแดงอยู่แล้วแหละ slow มาก อย่าบีบเยอะนะแต่ของน้องเขาเสีย <laughs> แล้วก็อันนี้โบสีชมพูนะ เพลงไปแต้มสีเอาเองนะ อันนี้ tag เพลงทำเองนะคะ ส่วนอันนี้ tag ของพี่เขานะคะ slow มาก slow เหมือนกันเลย ไวๆ slow มากๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราดูชิ้นต่อไปเลยนะคะ ชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะจ๊ะ Honey Toast Kitty โอ้ย Honey Toast Kitty slow มาก ไม่แพงเลยจริงๆนะ นี่นะคะแท็ก นี่แท็กนะ นี่หน้าคิตตี้น่ารักมากเลย อันนี้ของน้องเขาเหมือนกันนะ เพลงยืมน้องเขาเล่น อันนี้ก็เป็นไอติมช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ น่ารักมากๆเลยนะ มุ้งมิ้งมาก เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องหมดเวลาของเพลงไปแล้ว เพลงต้องลาไปก่อนนะ สำหรับใครที่ชอบนะคะก็สนใจติดต่อ ไลน์ ไอ ดี พี่เขาได้นะ เดี๋ยวเพลงจะทิ้งไว้ข้างล่างเลย สำหรับวันนี้นะคะต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ กดไลค์ กด Subscribe ให้เพลงด้วยนะ บ๊ายบาย